มีคนถามเข้ามา ว่าปุ๋ยที่มีสูตรเฉพาะตัวข้างหน้า มันต่างกันจั่งใดนะครับ สวัสดีครับพี่น้องต้นทุนน้อยหัวใจเกษตรทุกคนครับ มีคนสอบถามผมเข้ามานะครับ ทางสื่อออนไลน์ล่ะครับเพิ่นส่งมาเป็นข้อความเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสอบถามเข้ามาว่า ปุ๋ยสูตรที่มีเฉพาะตัวข้างหน้าล่ะครับ มันต่างกันจั่งใดนะครับ เพราะว่ามีหลายสูตรนะครับพี่น้องเนาะ อันดับแรกนะครับตัวหนึ่งนะครับตัวแรกที่ผมจะมาบอกสู่ฟังคือ ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือยูเรียเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาเว้าเรื่องส่วนประกอบก่อนนะครับ ส่วนประกอบของปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรีย สิมีไนโตรเจน N นี่แหละครับ N ไนโตรเจนสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในรูปยูเรียนะครับในรูปปุ๋ยนะครับ ส่วนผสมฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมตัว P ตัว K นี่ บ่มีนะพี่น้อง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นี่หมายถึงหยังนะครับ หมายถึงว่าปุ๋ยกระสอบกระสอบหนึ่งนะพี่น้อง มีส่วนผสมของไนโตรเจน อยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบหก นะครับ นอกจากนั้นอาจเป็นผสมแบบ บ่ว่าแต่สิเป็นแกบเป็นขี้เลื่อยหรือเป็นอิหยังก็แล้วแต่เพิ่นเอาผสมมาให้มันเต็มสอบล่ะครับเพราะว่าก็บ่ฮู้นำบริษัทแต่ละบริษัทเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แค่มาเว้าว่า เปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีแค่ไนโตรเจน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ข้อดี ข้อดีของ ไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจน สิเพิ่มใช้ อย่างรวดเร็ว เหมาะกับพืชที่ต้องการเจริญทางใบ และก็ลำต้นเนาะครับเนาะ มันสิเป็นเม็ดเล็กๆเม็ดน้อยๆนะพี่น้อง แต่ละลายน้ำได้ไวนะครับพืชดูดซึมเร็วนะครับ ราคาก็บ่สูงปานใดนะครับเนาะพี่น้องเนาะคันราคายูเรียก็สิบ่สูงเท่าหมู่ปุ๋ย สามสูตรแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีทั้ง N ทั้ง P ทั้ง K อีหยังนะครับ ข้อดีก็คือ สร้างใบ แล้วก็ลำต้นเนาะพี่น้อง แล้วก็ละลายเร็วนะครับพืชสามารถดูดซึมได้เร็วพี่น้องสังเกตบ่ว่า เวลาหว่านปุ๋ยยูเรีย ลางคนเพิ่นใส่ถุงมือเด้พี่น้อง นะครับเพิ่นใส่ถุงมือ เพราะว่าลองพี่น้องกำลงไปเบิ่งน่ะ กำกำขึ้นกำลงไปแล้วเอาขึ้นมาใส่มือนะครับคันมือพี่น้องเปียกแน่หรือบ่เปียกก็ได้เอากำขึ้นมาอยู่มือนี่ แป๊บเดียวมือพี่น้องก็เหนียว นะครับเพราะว่ามันละลายเร็วนะครับพี่น้องเพิ่นไปใส่ยูเรียนี่ล่ะเพิ่นก็ว่า เห็นผลเร็วเห็นผลเร็ว สองสาม มื้อ นะครับบ่ว่าแต่ต้นไม้บ่ว่าแต่พืชบ่ว่าแต่ข้าวเขียวขึ้นทันทีนะครับเพราะว่ามันละลายเร็วนะครับพืชก็ดูดซึมได้เร็วเนาะพี่น้องว่า บาดนี้สูตรที่สอง นะครับ ปุ๋ยสูตร สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ นั่นก็คือไนโตรเจนมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมากมักผสมแคลเซียมนะครับ แล้วก็แมกนีเซียม นะครับ หรือซัลเฟอร์นะครับ แต่บ่มีฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม เด้อพี่น้องเด้อ บ่มี นะครับ ก็คือสอบหนึ่งนะพี่น้อง สอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีไนโตรเจนอยู่แค่ สามสิบ นอกจากนั้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือส่วนผสม แนวอื่นนะครับเพิ่นเอามาผสมให้มันเต็มร้อยนะครับเนาะ ข้อดีของปุ๋ย สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ตัวไนโตรเจนนี่นะครับ มันสิปลดปล่อยช้ากว่ายูเรียนะครับ มันสิช้ากว่ายูเรีย เสียให้ได้ผลต่อเนื่องนะครับ ช่วยลดความเป็นกรดในดิน เหมาะกับดินเปรี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องจำไว้นำนะครับ ได้ทั้งไนโตรเจน และก็ธาตุอาหารรอง นะครับ บ่ว่าจะสิเป็น แคลเซียม แมกนีเซียม หรือก็ซัลเฟอร์ เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือข้อดี นะครับ บาดนี้ปุ๋ย สูตรที่สามบาดนี้พี่น้อง สูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็คือแอมโมเนียมซัลเฟตล่ะพี่น้องเนาะ คันภาษา ทางการเพิ่นว่าล่ะครับ สิมีไนโตรเจนอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในรูปแบบ แอมโมเนียมซัลเฟอร์นะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะ ข้อดีของปุ๋ยสูตรนี้ ข้อดีของปุ๋ยสูตรนี้ เพิ่มไนโตรเจน และก็กำมะถันพร้อมกันนะครับ ช่วยให้พืชสร้างโปรตีน และก็กรดอะมิโนได้ดีนะครับพี่น้อง เหมาะกับพืชที่ชอบ ซัลเฟอร์ พืชอีหยังที่ชอบซัลเฟอร์แน่ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เช่น หอม กระเทียม กะหล่ำ แล้วก็ถั่วเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะคันสิใช้ คันพี่น้องปลูกหอมปลูกกระเทียมกะหล่ำถั่วเหลืองส่วนมากก็สิใช้ ปุ๋ยสูตรนี้ ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันสิลดค่า พี เอช ของดิน เหมาะกับดินด่างเด้อพี่น้องเด้อ เหมาะกับดินด่าง ดูดซึมได้ดี บ่สูญเสียไนโตรเจนง่ายคือปุ๋ยยูเรียเนาะพี่น้อง มันบ่ละลายเร็ว เอ่อ มันบ่ละลายเร็วคือปุ๋ยยูเรียนะครับ มันสิค่อยๆซึม แล้วก็อยู่ได้โดนเนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยสูตรต่อไปนะครับ ปุ๋ยสูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือแคลเซียมไนเตรตนั่นล่ะพี่น้อง มันสิมีส่วนผสมไนโตรเจน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีแคลเซียมนะครับ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ ข้อดีของปุ๋ยสูตรนี้ที่ เฮ็ดให้ทั้งไนโตรเจนและก็แคลเซียมพร้อมกันเลย นะครับ มันให้ทั้งไนโตรเจนและก็แคลเซียมพร้อมกัน แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของผนังเซลล์ ลดโรค แล้วก็ผลแตกนะครับพี่น้องก็คือคนล่ะคือคนเห็นบ่ว่าเสริมแคลเซียมกระดูกและฟันนะครับให้มันแข็งแรงนะพี่น้องเนาะ บาดนี้มันเหมาะกับพืชอีหยังแน่นะครับเหมาะกับพืชกับผักอีหยังแน่นะครับมันเหมาะกับพืชผักผลไม้ ไม้ผล ที่ไวต่อการขาดแคลนแคลเซียม มีหยังแน่ล่ะผมจะยกตัวอย่างให้เบิ่ง บักเขือเทศ พริก แตงโม แล้วก็ ลำไยนะครับพี่น้อง นี่ก็มาเว้าสู่ฟังนะครับเพราะว่าไนโตรเจนอยู่ในรูปแบบไนเตรตนะครับ พืชมันสิดูดซึมเร็วนะครับซึมเร็วอีหลีนะครับซึมเร็วมากเลยตัวนี้นะครับพี่น้อง มันสิลดผล บักแตงโมนี่นะครับบักแตงโมที่ว่า พวกมันจะมันจะกรอบมันจะแตกไวนะครับต้องใส่หมู่นี้บักลำไยคือกันย่านผลหน่วยแตกบ่ว่าจะเป็นบักเขือเทศคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ใส่ตัวนี้นะครับให้ใส่ตัวนี้ บาดนี้ที่เว้ามานะครับสี่ตัวบ่ว่าจะสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ แล้วก็สิบห้าศูนย์ศูนย์ บาดนี้ผมสิมาสรุปนะครับสิมาสรุป สู่ฟังนะครับสรุปการใส่เด้อพี่น้องเด้อ ปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์หรือยูเรียพี่น้องรู้จักกันดีนะครับ มันสิซอยเร่ง เติบโตทางใบ ราคาถูก แต่สูญเสียไนโตรเจนง่ายก็คือมันละลายเร็วพี่น้อง ละลายเร็วนะครับคันพืชดูดซึมบ่ดี ตัวนี้ก็สิบ่ค่อยได้ผลเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคันพืชพี่น้อง ดูดซึมได้ดียูเรียนี่โอ้ยแป๊บเดียวเด้อครับ ใบเขียวแหล่ปื้อๆพู้นล่ะเว้าซื่อๆซะบ่ว่าแต่อิหยังนะครับ บัดนี้สูตรสามสิบศูนย์ศูนย์ล่ะนะครับมันสิมีธาตุอาหารรองเสริมนำนะครับเหมาะสำหรับดินเปรี้ยวนะครับ ใส่ได้โดนกว่านะครับเพราะเว้าเว้าซื่อๆว่ามันละลายช้ากว่ายูเรียล่ะพี่น้อง บัดนี้ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ล่ะ เหมาะกับดินด่างเด้อพี่น้องแล้วก็พืชที่ต้องการ กำมะถัน นะครับพี่น้องฟังดีๆเด้อแม่นสิมีตัวหน้ามีแต่ตัวหน้าคือกันแต่ว่าเวลาการใช้งานแตกต่างกันเด้ บัดนี้ก็สูตรสิบห้าศูนย์ศูนย์ มันสิได้ทั้ง ไนโตรเจนและก็แคลเซียมนะครับเหมาะกับผักและก็ผลไม้ คุณภาพสูงนะครับเหมาะเหมาะแบบนี้นะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เพิ่นถามเข้ามานะครับเพิ่นถามเข้ามาเฮาก็เลย มาอธิบาย สู่ฟังนะครับอธิบายสู่ฟังนะครับถึงแม้นสิอธิบายบ่ยาวอธิบายแบบสั้นๆนะครับกับพยายามอธิบายสั้นๆเพื่อที่จะได้เข้าใจนะครับบ่อยากอธิบายยาวเยินไปนะครับก็สิเว้าว่าเออมันมีผลดีแบบนี้ใส่ตัวนี้สูตรตัวนี้มันเหมาะกับตัวนี้มันสิได้ผลแบบใดจั่งใดนะครับ อันนี้คือเพิ่นถามมาแต่ตัวหน้านะครับว่า มีเฉพาะตัวหน้าว่าซั่นอ่ามีเพิ่นก็บ่บอกเด้ว่ามีสูตรใดสูตรใดมานะนะครับผมก็เลยพยายาม ไปหานะครับไปหาอยู่ร้านขายปุ๋ยนะครับ ก็เลยไปถามเพิ่นว่า สูตรตัวหน้านี่มันมีหยังแหน่มีหยังแหน่นะครับแต่ผมเคยใช้นั่น ส่วนมากสิสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ว่ายี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์กับสิบห้าศูนย์ศูนย์นี่ ผมก็ไปถามผู้เพิ่นเคยใช้นะครับไปถามผู้เพิ่นเคยใช้ เพิ่นก็ผมก็เลยถามว่าเอาไปใช้กับหยัง นะครับ บางคนก็ใช้ถูกบางคนก็ใช้บ่ถูกนะครับ ผมก็ได้ไปถามร้านขายปุ๋ยนำคือกันนะครับว่าตัวนี้ใช้ตัวนี้ตัวนี้ ผมไปถามหาร้านพี่น้อง แต่ละร้านตอบบ่คือกัน จักแนวนะครับ เป็นหยังคือตอบบ่คือกันจักแนว ร้านใดร้านใดก็ตามส่วนมากเพิ่นก็อยากขายปุ๋ยที่มีราคาแพง นะครับเพิ่นอยากขายปุ๋ยที่มีราคาแพงกว่าเพิ่นก็จะบอกว่าปุ๋ยตัวนี้มันดีเขาจะเอาไปใช้กับตัวนี้ต้องตัวนี้จั่งซี้นะครับเพิ่นก็อธิบายเพิ่นก็อธิบายเพราะว่าเพิ่นเป็นร้านค้าเนาะครับผู้ใดก็สิอยากขาย มันบ่มีผู้ใดดอกว่าปุ๋ยตัวนี้บ่ดีปุ๋ยตัวนี้บ่ดีนะครับ เขาก็ว่าดีเบิดทุกอันทุกยี่ห้อทุกรุ่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เขามารับชมรับฟัง คลิปของเฮาทางช่องของเฮานะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ